สวัสดีครับ ผมพิเชษสมบัติผู้จัดการฝ่ายขายจากโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการแนะนำรถนะครับ กระบะตอนเดียวนะครับ REVO ตอนเดียว 2.8 นะครับคันนี้ที่อยู่ข้างๆผมนะครับจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับราคาปัจจุบันเครื่องยนต์ยูโร 5 จะอยู่ที่ 801,000 บาทนะครับคันนี้ก็มีการอัปเกรดอุปกรณ์ตกแต่ง เรามาดูกันว่าอัปเกรดอุปกรณ์ตกแต่งทำให้รถคันนี้ หล่อเท่ดุดัน พร้อมลุยทำอะไรกับคันนี้บ้างมาดูกันเลยนะครับ ส่วนเครื่องยนต์ก็คือเหมือนเดิมครับ 2,800 ซีซี 204 แรงม้า แรงบิดก็ 500 นิวตันเมตรนะครับ เป็นตัวแรงสุดของ Toyota ครับ ถ้าไม่นับ GR นะครับ อันนี้เราอัปเกรดด้านหน้านะครับ เพิ่มความเท่ดุดันด้วย กระจังหน้า Tacoma สไตล์นะครับ ผมพร้อมอักษรโลโก้โตโยต้านะคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบ metallic นะเพื่อให้มันไม่ดูแรงเกินไปนะครับ ลูกค้าว่าถ้ามันจะมีสีแดงขาวเงินแล้วแต่เลือกนะครับ อักษรโตโยต้าเราจัดให้ได้หมด แล้วก็อัปเกรดนะครับ ด้านหน้าอีกอย่างหนึ่งก็คือไฟหน้านะครับ จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED นะครับ พร้อม Daytime Running Light นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นโคม part แท้โรงงานนะครับ เบิกของตัว GR ตัวท็อปมาติดตั้งให้เลยนะครับ พร้อมไฟ Daytime ตรงนี้ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็ติดตั้งตัวปรับระดับไฟหน้าให้ด้วยนะครับ เวลาลูกค้าบรรทุกหนักๆ หน้ามันแหงนอย่างเงี้ยก็สามารถปรับองศาไฟให้เหมาะกับการขับขี่การใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเราติดตั้งให้ลูกค้าเพื่อความสะดวกในการใช้งานนะครับ ไฟตัดหมอกหน้าก็คือจะเป็นแบบ LED ครับเป็นไฟตัดหมอกแท้โตโยต้านะครับ คือผมจะเน้นใช้ part แท้โตโยต้าครับก็คืออย่างแรกคือเรื่อง ความทนทานการใช้งานนะครับ อายุการใช้งานคุณภาพนะครับ ใช้ไปนานๆก็คือไม่มีปัญหาตามมาทีหลังนะครับ ผมแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่ง ที่ติดตั้งเพิ่มเข้าไปเรามีประกันคุ้มครองให้นะครับ คุ้มครอง cover ให้เวลาลูกค้ามีเคลมมีอะไรจะได้สบายใจในการขับขี่นะครับ อุปกรณ์ตกแต่งให้นะครับ อันนี้ก็ติดตั้งนะครับ ด้านหน้าเราดูแล้วด้านข้างนะครับ ผมตัวนี้ใหม่ล่าสุดนะครับ ผมก็คือ จะเป็นยางปกติก็จะแถมเป็นยางออฟโรดขอบ 16 ก็เป็นแบรนด์ไทยนะครับ อันนี้ลูกค้าว่าผมอยากได้ตัวใหม่ล่าสุดเลย ก็เป็นตัวนี้ครับ BF KO 3ครับเป็นยางตัวใหม่ล่าสุดของ BF นะครับ ตรงนี้ อัพเรียกว่าปรับปรุงพัฒนาจุดด้อยของตัว KO 2 มาก็ทำให้ตัวนี้ มาดูกันว่าการใช้งานจะมีประสิทธิภาพ ดีกว่า KL2 มากน้อยแค่ไหนครับ เดี๋ยวก็ผมก็จะติดตามลูกค้าดูว่าการใช้งานลูกค้าใช้จริงนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ อันนี้ก็อัปเกรดนะครับ เพิ่มส่วนต่างเข้ามาได้นะครับ ตรงนี้ส่วนลายล้อ 16 นะครับ ลูกค้าเลือกลายได้ว่าอยากได้ลายไหนนะครับ ผมจัดให้ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ก็เสริมโช้คหน้าให้นะครับ ผมลองก้อนโช้คให้เพราะว่าตัว ยางตัวนี้มันหน้ามันจะเต็มนะครับ เวลาเลี้ยวมันติดสูงก็เลยต้อง ตั้งศูนย์ใหม่เสริมโช้คใหม่เพื่อให้การขับขี่การใช้งาน ได้ปกตินะครับ ผมตรงนี้ แน่นอนโป่งล้อนะครับ เป็นสไตล์ออฟโรดนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งที่อัปเกรดนะครับ เอาแบบเร็วๆไปเลยก็คือ ตัวเขาเรียกว่าอะไร กรอบกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับ พร้อมระบบปรับและพับออโต้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูครับอีกฝั่งหนึ่งอันนี้ก็อัปเกรดให้ลูกค้านะครับผมแล้วก็มือดึงนะครับมือดึงก็จะเป็นโครเมียมนะครับ เป็นมือดึงแท้นะครับ เป็นงานโรงงานโตโยต้าเลยนะครับ ติดตั้งให้ลูกค้า เพราะว่าจะให้เข้ากับชุดตรงนี้นะครับ ผม ติดตั้งแถมให้เลยนะครับ ตรงนี้มือดึงทำให้ รถดูมีความหรูพรีเมียมมากขึ้นนะครับ ผมอันนี้ก็บันไดข้างก็จะเป็นแบบยาวนะครับ อย่างที่ผมเคยแนะนำมาก็คือตัวยาวเนี่ยเวลาเราเหยียบตรงเนี้ยมันสามารถขึ้นรัดของเก็บของได้สะดวกนะครับ ผมถ้าเราใส่ตัวสั้นมันก็ การใช้งานด้านหลังมันก็จะลดทอนประสิทธิภาพลงไปนะครับผม นะครับไล่เรียงดูด้านข้างแล้วนะครับ เท่ดุดันนะครับผมสไตล์ออฟโรด 4x4 King of Off Road ของ Toyota นะครับ ด้านหลังก็ อัปเกรดไฟนะครับ เป็นแบบ LED นะครับ เป็นแบบ LED หรือไฟเลข3นะครับ เพิ่มทัศนวิสัยในการมองเวลากลางคืนครับทำให้เรารถที่เราขับมีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับผม แล้วก็กันชนท้ายนะครับผม จะเป็นแบรนด์ Outlander R1 นะครับ ตัวนี้อัปเกรดขึ้นมาก็คือมีไฟถอยแล้วก็มีหัวบอลลากนะครับผมเพิ่มการใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ อย่างที่บอกว่า ชาวออฟโรดจะรู้ว่าถ้ามีแขนโอบตรงนี้มันก็จะช่วย save body รถเวลารถถลายครับ เวลาขับขี่ในสไตล์ออฟโรดนะครับ ด้านข้างก็มีบันไดข้างป้องกันการกระแทกให้ตรงนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อัปเกรดนะครับ รับรองว่า หาได้เหมือนยากนะครับผมก็ แล้วว่าหาอุปกรณ์ที่ทำให้ลูกค้านะครับ ใช้งานได้มีประสิทธิภาพก็คือตัวนี้กล้องถอยนะครับ กล้องถอยจะเป็นแบบเลนกว้างตรงนี้ครับ มองด้านหลังนะครับ ก็คือเวลาบรรทุกของอ่ะจุดด้อยของ รถตอนเดียวเวลาบรรทุกของคือกระจกด้านหลังจะโดนบัง อันนี้ก็ ลดจุดบอดในการขับขี่นะครับ ถอยเวลากลางคืน หรือว่ามีสัมภาระบรรทุกบังก็ เป็นประโยชน์ครับ เหมือนตัวส่งออกก็จะมีตัวนี้มา อันนี้ผมก็อัปเกรดให้นะครับผมตรงนี้ นะดูความหล่อเท่ดุดันตรงนี้นะครับ พร้อมยางสายลุยนะครับ เป็นยางตัวใหม่เลยนะครับ ด้านในนะครับ อัปเกรดคอ หอมปากหอมคอพูดง่ายๆแล้วกันไม่ใช่ชุดใหญ่เหมือนคันก่อนๆครับก็คือจะมีตัวนะครับ tweeter JBL ตรงนี้นะครับ เพิ่มมิติเสียงให้ดีขึ้นนะครับกว่าที่มาจากโรงงานนะครับผมแล้วก็อัปเกรดตัว เบาะนะครับเบาะอันนี้ก็คือจะเป็นเบาะแบบ หนังแบบสไตล์สปอร์ตนะครับเป็นแบบ มีรูนะครับข้อดีของเบาะมีรูก็คือมันนั่งกระชับแล้วก็ลดการเขาเรียกว่าเหงื่อด้านหลังนะครับคือทำให้นั่งสบายมากขึ้นนะครับผมก็ ช่วงหลังๆมาผมก็จะเวลาลูกค้าสั่งเบาะหนังผมก็จะแนะนำให้ลูกค้าก็คือทำแบบมีรูไปเลยนะครับมันจะนั่งสบายแล้วก็การยืดหยุ่นกับตัว body เราตัวเรามันจะดีกว่านะครับผมตรงนี้อายุการใช้งานก็ตัวเบาะก็จะนานขึ้นนะครับผมแล้วก็เพิ่มความสปอร์ตอีกอย่างหนึ่งก็คือเดินด้ายแดงนะครับตะเข็บแดงอันนี้ก็เพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถขึ้นมานิดนึงนะครับผมอันนี้ก็คือลูกค้าเลือกได้ว่าจะตะเข็บเงินตะเข็บแดงก็ได้ครับแล้วแต่ว่า เราชอบแบบไหนก็คือผมจัดการให้ได้หมดเมื่อกี้อย่างที่ผมแนะนำไปนะครับตัวกระจกนะครับที่เราอัปเกรดขึ้นมาจากโรงงานไม่มีนะครับผมก็คือโรงงานจะมีแค่ปุ่ม LR แค่นี้อันนี้ผมอัปเกรดให้ดูเลยนะครับตัวพับกระจกนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นะครับ กระจกปรับพับออโต้ครับผม ตรงนี้นะครับมีสวิตช์นะอัปเกรดสวิตช์ตรงนี้ขึ้นมานะครับผม กดให้ดูเลยนะครับผม แล้วก็เวลาเราล็อกรถนะครับผม มาดูเวลาล็อกรถเอาให้ดูกดให้ดูเลยนะครับตัวนี้ก็ จะ เป็นแบบพับอัตโนมัตินะครับผมตรงนี้พับออโต้เพิ่มความสะดวกในการใช้งานเวลาขับขี่ในที่แคบหรือว่าเวลาจอดรถว่ารถเราล็อกหรือไม่ล็อกนะครับก็ดูตรงนี้ได้เลยนะครับผมสามารถ อัปเกรดตรงนี้เพิ่มขึ้นมาได้ครับหรือว่า ตัวนี้รถผมก็ทำขายเรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณลูกค้าจาก ที่ติดตามนะครับตัดสินใจซื้อก็ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆก็คือแล้วแต่ความชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นลายแม็กเรื่องล้อเรื่องการใช้งานอะไรต่างๆก็ผมก็ปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับลักษณะการใช้งานของลูกค้าเป็นหลักอยู่แล้วครับคุยรายละเอียดกันได้ครับว่าเราอยากได้แบบไหน ไปใช้งานผมก็จัดให้นะครับแคมเปญนะครับสำหรับรุ่นนี้เริ่มต้นฟรีดาวน์นะครับออกรถเพียง 5,100 บาทก็ เราจะเอาพร้อมแต่งแบบนี้ก็ได้นะครับผมก็จัดให้ได้หมดเลยนะครับ เรียกว่าแคมเปญเราออกเพียง 5,100 บาทแต่ว่า คือ ความจริงก็คือมันแล้วแต่เครดิตลูกค้านะครับจะหาว่าผู้จัดการพิเชษบอกว่าทำแคมเปญไปลูกค้าออกรถไม่ได้จริงๆคือหลักๆนะครับแคมเปญเริ่มต้นหมายถึงว่าก็จะมีกลุ่มลูกค้าที่ใช้สิทธิ์ได้แล้วก็ใช้สิทธิ์ไม่ได้ครับก็คือสอบถามกันไปได้ว่าเราทำได้ไหมผมออกรถได้ไหมอาชีพนี้ครับผมหลักๆอาชีพนี้ก็คือลูกค้าเคยมีรถมาก่อนนะครับมีประวัติเครดิตก็สามารถฟรีดาวน์ได้นะครับประวัติเครดิตที่ดีนะครับผมแต่ถ้าไม่เคยมีรถมาก่อนนะครับถ้าทำงานประจำมีสลิปเงินเดือนนี้ก็ สามารถฟรีดาวน์ได้นะครับเพราะว่าลูกค้าบางท่านก็ทำงานประจำนะครับแต่มีอาชีพเสริมก็คือ เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยก็มีสวนยางสวนทุเรียนนะครับเป็นเกษตรกรนะครับหลังจากงานประจำก็สามารถใช้แคมเปญฟรีดาวน์ได้เพราะอาชีพหลักลูกค้าทำงานประจำมีสลิปก็สามารถซื้อได้นะครับเรียกว่า เราหารถตอบโจทย์ในการ ขับขี่ของลูกค้าเป็นหลักอยู่แล้วนะครับเรื่องทำไฟแนนซ์ไม่ต้องห่วงนะครับผมก็คือมีบริการไฟแนนซ์ถึงที่บ้านที่ทำงานต่างจังหวัดได้เลยนะครับไม่สะดวกมารับรถก็สามารถใช้บริการรถสไลด์นะครับส่งถึงที่บ้านได้เลยเรียกว่าบริการ เราแบบ one stop service นะครับจัดให้ลูกค้าได้อย่างเต็มที่แล้วกันนะครับผมก็สนใจทักทายมานะครับฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องได้นะครับผมนะครับ ต้องการใบเสนอราคาก็ทักทายมาได้เลยนะครับผมก็ @ LINE Official นะครับ @พิเชษนะครับยินดีให้ข้อมูลสอบถามไม่ทันใจก็โทรมาได้เบอร์ตามที่ขึ้นให้เลยครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ